ตอนแบบ งามๆเนิบๆเลยครับผม แบบเนิบๆเลย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel คือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้ปอนได้เมนู สองสหายตุ๋นนะครับสองสหายสามสหายสี่สหายนะครับผมพี่น้องรวมๆกันมีไข่มีสามชั้น มีไส้อันนี้เป็นไส้ตันนะครับผมพี่น้อง ไส้ตันผมเอามาตุ๋นนำกันนะครับผมพี่น้องตุ๋นแบบตุ๋นพะโล้ตุ๋นยาจีนนะครับผมพี่น้องใส่เหล้าจีนพร้อม แล้วก็มีเบคอนข้างๆเนื้อเบคอนครับผมพร้อมก็สวยครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันหิวแล้วครับผมก็สิเฮ็ดแล้ว มาจัดเลยเอา ครับมึงดู ไข่ก่อนนี่ล่ะมา ข้าวจานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆกัน จิ้มมา ราดไป โอ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มาจัดไปเลยจ้ะ คำแรกแหกหมาน ครับ คือว่าสมมาก เอา ดอกที่สองขอเป็นใส่ ขาน้ำจิ้มขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ จิ้มตัด แซ่บๆครับผม แบบ นะ สามชั้น เนาะ ฉ่ำ ราดไป นิ่มละมุน คะน้าครับล้างดีๆปอกเปลือกออก เอาไปลวก โอ้แซ่บ น้องไอไปเฮ็ดงานกินหอน้องไอดิ มาสามชั้นต่อไม่รอแล้วนะ ตอนแบบ งามๆเนื้อๆเลยครับผม แบบเนื้อๆเลย โอ้โห ครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง คือเก่า ลืมเนื้อเบคอน กัดบักพริกหลายๆจั่งแซ่บ ไปเผ็ดใส่กัน ผมเฮ็ดเทื่อเดียวเป็นหม้อ เฮ็ดแล้วเอาไว้ให้คนอยู่บ้านกินนำ บ่ได้เฮ็ดกินแต่ผู้เดียว น้องไอ้ไปเฮ็ดงานตอนนี้ปอนถ่ายคลิป อยู่คุณยายน้องไอ้เบิ่งให้นะครับคุณยายทวดนะครับผม ผู้มีพระคุณ ดูแลน้องอันดาให้ เพิ่นเจ็บปานใดเพิ่นก็เบิ่งให้ย้านเราบ่ได้เฮ็ดงาน ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นแข็งแรงแข็งแรง รวยมาสิดูแลเพิ่นดีๆ <laughs> ต่อให้บ่รวยก็ดูแล คือเก่าล่ะ แซ่บครับผม ข้าวจานหนึ่งพูนๆเนาะพี่น้อง บ่อิ่มจักสิว่าจั่งใดอะ บ่อิ่มเขาบ่ให้เข้าเรือนดอก <laughs> แซ่บมหาศาลครับ โอ้ เมนูกับข้าวครับพี่น้อง ข้าวเช้าปอนแต่ปอนมากินบ่าย นะครับผมบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งน้องนำเบิ่งลูกสาวน้องอันดา ก่อนอื่นจะไปจบคลิปปอนก็ขอขอบคุณ คำอวยพรหลายๆที่ส่งมาให้ปังปอนกับน้องไอเกิดเดือนเดียวกันนะครับผมขอบคุณจากใจครับขอบคุณแทนน้องไอนะครับ คอมเมนต์บางคอมเมนต์ปอนอาจจะ บางตอบช้าแหน่ปอนก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ายุ่งหลายครับพี่น้อง จะพยายามกลับไปตอบให้ได้แล้วก็ให้เร็วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ติดงานแหน่แล้วก็ติดลูกแหน่ ลูกดื้อแฮงตอนนี้แฮงดื้อแฮงและต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับผมก็จะพยายามกลับมาตอบคอมเมนต์ นะครับผม อ่านนะครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมรับฟังมาติชมนะครับผมพี่น้อง ปอนก็จะพัฒนาต่อไปพัฒนาไปเรื่อยๆอาจจะบ่ดีตอนนี้ 100% ก็อาจจะได้อยู่ 2% 3% แน่ก็ยังบ่ถึกใจไปก็ขอโทษขออภัยนำครับปอนก็มากินเพื่อความแซ่บเอาเมนูแซ่บๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ฮักทุกคนคือเก่านะครับผมขอบใจหลายๆครับผมที่เขามารับชมไปแล้วครับผมพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ